สูงมากครับหวาดเสียว ถนนเส้นนี้นะครับจะตัดผ่านอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับทางซ้ายมือก็จะเป็นทิศทางที่มาจากอำเภอห้างฉัตรนะครับถ้าทางด้านขวามือก็จะไปยังอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล แล้วก็ข้ามไปก็จะเป็นอำเภอแม่ทานะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจสะพานคอมโพสิตนะครับสะพานรางรถไฟนะครับบริเวณด้านหน้านะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากจุดนี้นะครับจะต้องผ่าน บริเวณสวน ของชาวบ้านนะครับซึ่งจุดนี้ จะมีกระท่อมของชาวบ้านนะครับอยู่ สองสาม หลัง ป่าบริเวณนี้ก็ยังถือว่า สมบูรณ์นะครับมีต้นไม้ใหญ่ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่คือต้น ต้นสักนะครับสูงมาก ด้านหน้าครับ สะพานคอมโพสิต ซ้ายขวา ต้นไม้ใหญ่มากครับเป็นต้นต้นสัก มีทางเดินขึ้นไป น่าจะขึ้นไปด้านบนของ สะพานคอมโพสิตนะครับเดี๋ยวเราจะไป ดูข้างใต้สะพานก่อนนะครับว่า จะเป็น ยังไงบ้างขึ้นทางนี้ก็แล้วกันนะ ยุงเยอะมากฮะ นี่คือต้นบุก ต้นบุกคางคกนะครับ อ่าเป็น เป็นพืชมีพิษแต่ว่า สามารถเอาไปทำยาได้แล้วก็บางคนบอกว่าทานได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่า จริงๆแล้วจะทานได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยเป็นพืชที่มีพิษแต่ว่าสามารถเอาไปทำยาได้นะครับแต่ก็ต้องแน่นอนว่าต้องรู้กระบวนการเอาไปทำยานะครับต้น บุกคางคกนะครับ สูงมากนะครับถ้า นั่งรถไฟมาบริเวณนี้ก็ จะหวาดเสียวที่สุดแล้วครับเป็นจุดที่หวาดเสียวที่สุด ในช่วง ดอยขุนตาลนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป สำรวจด้านบนนะครับว่า ด้านบนของสะพานคอมโพสิตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทาง ทางขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะชัน แต่ก็ มีทางเดินนะครับ ไม่รกเท่าไหร่ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับจาก จุดข้างล่างจนถึงข้างบน เห็นข้างหน้าแล้วครับสะพาน เนี่ย นี่คือใบ ต้นสาบเสือนะครับ ขยี้ขยี้แล้วก็ เอาทาบริเวณ ที่ต้องการป้องกันยุงนะครับสามารถ ป้องกันยุงได้ ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ยุงก็จะไม่มากัดไม่มาตอม บริเวณที่เราทา ตอนนี้เรา ลอด สะพานคอมโพสิตมาแล้วนะครับ เสาของสะพานที่สูงๆจะมีอยู่สองต้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งต้น จะเตี้ยนิดหนึ่ง ตรง ข้างในสุด เป็นสะพานเป็นเสาสะพานเตี้ยๆนะครับ มีสองจุด เป็นคอสะพานนะครับ นี่ครับนี่คือ บริเวณข้างใต้ของ สะพานคอมโพสิต ว้าว สวยงามมากครับ อ่าตรงนี้มี บันไดลงไปข้างล่างด้วยนะแต่ผม ไม่ลงไปดีกว่านะครับสูงมาก อันนี้คือ บริเวณทางเดินข้าง รางรถไฟบนสะพานคอมโพสิตนะครับอ่าเป็น สะพานเหล็กทางเดินปูด้วยแผ่นเหล็กนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรง ราวก็เป็น เป็นเหล็กนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับความสูงของสะพาน ข้างล่าง ตอนนี้ผมมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของสะพานแล้วนะครับ ไปดูป้ายอีกด้านหนึ่งว่าจะเขียน ว่ายังไงบ้าง สะพานคอมโพสิตความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรสร้างเสร็จเมื่อสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบนะครับ